และสำหรับรุ่นต่อมา นี่เลย เป็นเจ้าตัวนี้นะคะกับรุ่น KEEWAY Victoria 200 นะคะ ซึ่งชื่อเต็มๆนะคะคือ Victoria 60 ก็ขึ้นชื่อว่า 200อะเนาะที่จริง cc เต็มๆน่ะอยู่ที่ 171 cc แต่เดี๋ยวฟ้าจะไปพูดตอนที่เราเปรียบเทียบนะคะระหว่าง 2 รุ่นนี้เนี่ย ที่ฟ้ารีวิวเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่า 2 รุ่นนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันในเรื่องของด้านไหนบ้าง ไปเลยจ้า นี่ อันนี้ลองนั่งให้ดูนะ ว่าแบบ ถ้าคนสูงผู้หญิงอะสูง 160 นะคะ น้ำหนัก 60 อุ้ยตายแล้วไม่อยากบอกน้ำหนักเลย <laughs> เดี๋ยวคนรู้ว่าเราอ้วน <laughs> สูง 160 น้ำหนัก 60 นะคะ แล้วก็เป็นคนขาสั้นนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะลอง อันนี้ขาตั้งคู่อยู่นะ แล้วเดี๋ยวฟ้าจะลองเอาขาลงนะ ทุกคนอย่าโฟกัสนะ เพราะว่าฟ้าอ้วน โอเค นี่ จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ฟ้าไม่ได้ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าก็จะสูงขึ้นอีกสักประมาณนิ้วหนึ่งแหละ ผู้หญิงขับก็จะประมาณนี้แหละ ตึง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 เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่า มาเลย นี่ด้านหน้า บอกเลยนะคะว่าไฟเนี่ยสว่างยันชาติหน้า เทสเปิดให้ดู เป็นไง ตกใจอะสินะฮะ สว่างยันชาติหน้าจริงๆ สงสารตากล้องมากเลย ตอนนี้ไฟเข้าตานะฮะ ทิ่มตาไปแล้วเรียบร้อย แต่ไฟสว่างจริงอะคือหลายคนแบบ เฮ้ยไฟหน้าสว่างหรือเปล่า สว่างค่ะ รับประกันชาติหน้าเลยนะ เดี๋ยวปิดก่อนสว่างเกิน นี่ แล้วมาดูที่อยากจะ present สุดๆเลยนะ กับ Victoria 60 ใช่ไหมทำไมชื่อว่า 60 มาดูนี่ กระจังด้านหน้าดู กระจังด้านหน้าเนี่ย คือเราจะให้อารมณ์แบบว่าย้อนยุคไปปี 60 น่ะ แต่ว่ามันจะมีความทันสมัย modern นะคะ จะเป็นแนวแบบคลาสสิก มา เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันก่อน เอ๊ะ ดูก่อนก็ได้มา อันนี้ก็ไฟผ่าหมากเนาะ เหมือนกับเจ้าตัวเมื่อกี้นี่เลย ไฟผ่าหมาก สตาร์ท มือนะ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยว แต่แป้นแป้นเดี๋ยวฟ้าจะเปิดหน้าจอให้ดู พึบ คริง ถึงติงติงติง และอันนี้นะก็จะมี อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นลูกศร <laughs> เป็นเข็ม เป็นเข็มนะ ก็คือเป็นดิจิตอลด้วยอนาล็อกด้วยนั่นเอง อันนี้สามารถดูแบบว่าเวลา อุณหภูมิ อันนี้ถังน้ำมัน น้ำมันใกล้หมดอีกแล้วนะจ๊ะคันนี้ อย่าลืมเติมนะคะ ปิดก่อน มันแสบตา แล้วเดี๋ยวเรามาดู ด้านข้างกันก่อนดีกว่า สำหรับด้านข้างนะคะ บอกเลยค่ะว่าดีไซน์สวยมาก สวยยังไงนี่ตากล้อง ชมเลย ถ่ายให้ลูกค้าชมเลย นี่นะจะเป็น KEEWAY 60 ก็คือให้แบบว่าความรู้สึกเหมือนตอนแบบ ฉันรู้สึกเหมือนตอน 14ไม่ใช่ 60 ปี 60 นะฟ้ายังไม่เกิด <laughs> และอันนี้นะคะที่แตกต่างจากรุ่น Versilia นี่นะคะเดี๋ยวทำให้ดูนะตอนแรกฟ้างงมากเลยว่าเปิดยังไงนะตอนแรกดึงเอ้าดึงไม่ออกนี่กดปุ๊บเข้าไปแล้วน้องก็เด้งออกมาอย่างนี้แต่มันมีวิธีการใช้งานท่านผู้ชมมันไม่ได้ใช้มือนะมันแบบว่าคือเราสะดวกสบายโดยการสมมติเรานั่งขึ้นคอมใช่ป่ะเดี๋ยวป้าทำให้ดูนะ มันสะดวกสบายตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวป้าทำให้ดูสมมติเราขึ้นนั่งอยู่ใช่ปะ บางทีถ้าเป็นรถคันอื่นๆอ่ะเราต้องใช้มือใช่ปะอันนี้เราเท้าสะกิด นี่เป็นแบบนี้ เวลาเก็บแต่ว่าเวลาเก็บเนี่ยไม่ต้องเอาเข้าไปสุดนะท่านผู้ชมเราแค่ตีเบาๆแค่นี้เอง และนี่เลยจ้ะนี่คือท่อเนาะจากโรงงานเลย เป็น LED ทั้งคันนะคะ Full LED ทั้งคันไม่ว่าจะเป็น ไฟหน้าไฟท้ายนะคะไฟเลี้ยว เป็น LED ทั้งหมด นะคะด้านหลังก็จะมีแบรนด์ KEEWAY อยู่ด้วยและที่สำคัญนะคะด้านท้ายตรงนี้ท่านผู้ชมจ๋า ตรงนี้ มาพร้อมกับโรงงานนะแบบนี้คือสภาพแบบนี้เลย สวยนะบอกเลย พร้อมใช้งานซื้อปุ๊บพร้อมใช้งานได้ทันทีตอบโจทย์นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งด้าน ชุดข้างกันก่อนที่จะไปที่เบาะ นี่ชุดข้างตรงนี้ เป็นลักษณะเหมือนปีกนกเบาๆพร้อมที่จะพาท่านไปโบยบินกาบกาบ อันนี้นะจ๊ะชุดข้างนะเรามาดูชุดข้างกัน ชุดข้างอยู่ตรงนี้ โอเคไปที่เบาะกันดีกว่าจ้ะว่าเบาะนะคะ เป็นยังไง วิธีเปิดเบาะนะคะนี่เลยเสียบอยู่ปุ๊บปิด โอเค นี่เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเบาะเนาะ ก็เขาเคลมมาว่าใส่ หมวกได้นะก็แนะนำเป็นหมวกครึ่งใบนะคะครึ่งใบก็จะใส่ได้พอดีเลย แต่ว่าใส่ของอะไรได้จริงๆส่วนตัวมองว่าก็ใส่ของได้เยอะนะใส่นงใส่น้ำใส่อะไรดีอะ ใส่ อะไรเล็กๆน้อยๆใส่ได้หมดเลยนะจ๊ะอ้าวแล้วผู้ชมถามอ้าวแล้วอันนี้อ่ะเปิดไม่ได้เหรอ นะฮะเปิดไม่ได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าใช้น็อตขันเนี่ยก็คือเปิดได้นะฮะขันตรงนี้ออกเท่านั้นเอง บางท่านอาจจะสอบถามเอ๊ะที่เปลี่ยนแบตอยู่ตรงไหนอ่ะนี่ค่ะ แค่ขันน็อตตัวนี้นะคะที่ฉายกล้องเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ ถอดเบาะออกมาได้เลยนะจ๊ะแล้วก็แบตจะอยู่ตรงนี้เปลี่ยนแบตง่ายๆค่ะไม่ต้องรื้ออะไรเยอะเลยนะ ดีตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเราพามาดูบริเวณด้านหน้านะคะ ว่ามีจุดเด่นอะไรอีกบ้าง นี่เลย ปึ๊บ เราเจอขุมทรัพย์กันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม และขุมทรัพย์นี้นะคะทำรายได้ปึ้มปึ้ม เป็น USB ค่ะ ก็คือเอาสายมาเสียบได้เลยนะ ไม่ต้องใช้ตัวแปลงอะไรเลย คือมันง่ายอ่ะ มันสะดวกสบาย แล้วก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวฟ้าลองเอาโทรศัพท์ใส่ให้ดูนะ ว่าจะใส่ได้ปะ เฮ้ย ได้ท่านผู้ชม ก็ปิดไปเลย เดี๋ยวเอาโทรศัพท์คืนก่อน เดี๋ยวลืม <laughs> ใส่ได้นะ ใส่ได้ ใส่ได้ แล้วก็อันนี้เนี่ย แต่ส่วนตัวฟ้ามองว่าเหมือนเจ้าตัว ที่ใส่ของไปตลาดเนี่ย ต้องใส่ของไปตลาดด้วยนะ <laughs> คือมันก็ใส่อะไรได้ก็ได้แหละ แต่ฟ้ามองว่าเหมือนตัวเนี้ยจะแข็งแรงกว่า เพราะว่ามันดูแบบ มันดูแข็งแรงกว่า ถังน้ำมัน เมื่อกี้นี้รุ่นเมื่อสักครู่นี้คือถังน้ำมันจะอยู่บริเวณใต้เบาะใช่ไหม อันนี้เนี่ยจะอยู่นี่ตรงกลางนี่เลย ตรงกลาง เปิดให้ดูเลยจ้ะ กดค้างบิด โอเค อ่ะ นี่ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ แต่ถังน้ำมันจุได้เยอะมากเลยทุกคน 10 ลิตรน่ะ ขับยาวๆกันไปเลย 10 ลิตร ตัวนี้ อ๋อ พูดถึงการขับ ระยะไกลยาวๆนะ ที่บอกว่าเป็น 10 ลิตรเนี่ย จริงๆแล้วเบาะตัวเนี้ย คือเขาออกแบบมาให้แบบว่ามีความนิ่ม นุ่มมากๆเนี่ย จับดู นิ่มนุ่ม คือกระชับ แน่นอนนะคะ ขับได้เลยอ่ะ คือแบบบางทีฟ้าขับมอเตอร์ไซค์ใช่ปะ ขับทางไกลนี่แบบโอ้เมื่อยเมื่อยมากเลยอ่ะ <laughs> ต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย <laughs> แต่อันเนี้ยคือเบาะมาพร้อมอ่ะ คือซื้อไปคือไม่ต้องเปลี่ยนเบาะอะไร อันนี้คือพร้อมนั่งพร้อมขี่ คนไทยก็นั่งสบายเหมือนกัน ค่ะ โอเค